ครับนี่ก็ชมรมผู้สูงอายุบ้านขามป้อมนะครับตำบลตำบลขัวเรียงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับเขาใช้สุขศาลาบ้านขามป้อมเปิดให้บริการรักษาและก็ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุก็ทำให้ไม่ต้องเดินทางไปรับการรักษาในตัวเมืองติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้เลยนะครับ
ผู้สูงอายุในชมรมผู้สูงอายุบ้านขามป้อม หมู่ที่ สิบสอง ตำบลขัวเรียง อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น กำลังเข้าเรียนตามตารางสอน วิชาออกกำลังกาย โดยนำการรำพื้นบ้าน เข้ามาประยุกต์ใช้ตามจังหวะเพลงหมอลำ อย่างสนุกสนาน ทองตาดีเขาสูง ประธานชมรมผู้สูงอายุขัวเรียงบอกว่า ชมรมผู้สูงอายุก่อตั้งมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยรวบรวมผู้สูงอายุในหมู่บ้านที่สมัครใจเข้าร่วมชมรม ขณะนี้สมาชิก สองร้อย คน มาทำกิจกรรมร่วมกัน และเรียนตามตารางสอน เน้นการดูแลสุขภาพ เพราะในชมรมผู้สูงอายุจะเชื่อมต่อกับสุขศาลาบ้านขามป้อม ซึ่งเป็นจุดตรวจรักษาโรคเบื้องต้น ให้กับผู้สูงอายุในชุมชนและชาวบ้าน
คือปกติทุกปีนะครับทั้งรพสตเนี่ยจะนัดมีการอบรม ชมรมผู้สูงอายุภายในตำบลนะครับตำบลขัวเรียงมีไอ้ ผู้สูงอายุเก้าร้อยสามสิบเก้าคนนะครับ ปีนี้ก็นัดไว้แล้ววันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสองยี่สิบสามนะครับสองมือนะครับ แล้วซุ้มดูแลผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องไปให้ความรู้ในเบื้องต้นนะครับอันนี้ดูแลสำหรับผู้ที่ยังบ่ทันได้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับไปให้ความรู้สามอสองสนะครับเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายการอยู่การกินนะครับนี่เกี่ยวกับของไอ้ ผู้ดูแลผู้สูงอายุในตำบลขัวเรียงนะครับ
สมยศลาปะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลขัวเรียงกล่าวว่า สุขศาลาบ้านขามป้อม ตั้งขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชน ทำให้ไม่ต้องเดินทางเข้าไปรักษาในตัวเมือง มีเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุข มาประจำที่นี่ เพื่อดูแลผู้ป่วยในโรคเบื้องต้น
บทบาทของรพสตนะครับก็คือเราจะมีบทบาททั้งหมด ห้า ด้านในด้านการรักษาการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคแล้วก็การฟื้นฟูสุขภาพแล้วก็การคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ โดยเราใช้สุขศาลาเป็น ตัวเชื่อม ระหว่างรพสตกับชุมชน
พยาบาลประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลกล่าวว่า จะเป็นครูพี่เลี้ยงสอนอสม ของหมู่บ้านขามป้อม เพื่อให้มาดูแลผู้ป่วยในหมู่บ้าน และการจ่ายยาพื้นฐาน
เริ่มแรกการที่เราจะได้มาถึงขนาดนี้เป็นตั้งสุขศาลาได้นะคะเราก็ต้องเตรียมคนในพื้นที่เตรียมด้านสาธารณสุขของเราก็คือแต่ก่อนเป็นอสมนะคะเราก็ใช้ เครื่องมือเจ็ดชิ้นของอาจารย์โกมานะคะเราต้องทำสำรวจบ้านสำรวจแผนที่เดินดินนะคะ ดูโครงสร้างของพื้นที่นะคะว่าใครเป็นอะไรเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรนะคะมีบทบาทในชุมชนยังไงแล้วก็ แล้วก็พาอสมเยี่ยมทุกหลังคาเรือนเลยนะคะแล้วก็เพื่อไปดูได้ข้อมูลว่ามีคนแก่อยู่บ้านหลังไหนมีเบาหวานมีความดันมีเด็กอะไรไหม
คำหวนคำผาเคน ผู้สูงอายุที่เข้ารับการรักษาพยาบาล ที่สุขศาลาบ้านขามป้อมเป็นประจำบอกว่า หลังจากที่มีสุขศาลาทำให้ไม่ต้องเดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลประจำตำบล เพราะไกลรู้สึกสะดวกมากขึ้น
ดีค่ะ สะดวกขึ้นดีทุกอย่างเลยจ้ะ อสมเพิ่นก็จะใส่คุณหมอเพิ่นก็เอาใจใส่จ้ะ
สุขศาลาบ้านขามป้อมจะเป็นจุดรักษาพยาบาลสำหรับผู้ป่วยในหมู่บ้านขามป้อมในโรคเบื้องต้นทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายย่นระยะการเดินทางเข้าไปรักษาพยาบาลในตัวเมือง อุทัยอัครจันทร์ถ่ายภาพ ชนิตาประสบสวัสดิ์ ทีมข่าว nbt ขอนแก่น รายงาน
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อค่ะ